ตับยังร้อนเลย
ใช่
ได้มาครับคุณแม่เอาให้ดูก่อนนะ
ใช่ <laughs> ต้องเอาน้ำแข็งใส่
เอาจุ่มน้ำเหมือนทีนี่
แข็งไปก็ไม่ดีแข็งก็ไม่มีรส
โทรศัพท์ร้อนอะต้องแช่น้ำแข็ง
เนาะ เออใช่ใช่แกมีสูตรของแกนะเห็น
นี่กี่โลช่างไอ้ยัง
เดี๋ยวหนูเช็คก่อน
ผมเอาน้ำแข็งเซเว่นอะพันรอบแล้ว
ไม่รู้อ่ะเห็นตะกี้เนื้อดีมาก
ได้ 39ป้า
อ่า
ยิ่งไอโฟนนี่ร้อนเร็วเลย
ใช่
อาจจะเอาเนื้อเหมือน
อ่า
ใส่แป๊บเดียวเมื่อกี้
ที่หนู
ใช่ใช่เดี๋ยวก็รู้
อุณหภูมิขึ้นสูงเลย
มาดูกัน
มันขายรู้เนี่ย
หนองคาย53องศา
อ่ะเอาวางนี่นะเอาหนู ไม่ต้องใส่
นี่มีกล่องมาใส่เองครับ
เท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
อย่างว่าเดี๋ยวมากับป้าก็ชิมดูสองคนกินไม่เหมือนกัน
โอ้โหภูนี้รับรองเลยว่า
อืม
สุด
ไม่ผิดหวัง
ดูภูนี้นะโอ้โหสุดแน่นอน
ลูกค้าบอกชอบลูกใหญ่ๆใจดีทุกคนทุกท่านครับ มาลองกิน
ผ่าล้างไหมป้า
โอ้โหดู
ทุเรียน
แต่ก่อนนะ
โอ้โหเห็นไหมอือหือ
ไม่เอาไม่ได้กินหรอก เดี๋ยวกลับไปบ้านก็รู้เอง
โอ้โห
เอาไปเอาไปเอาไป
นี่ไง
จมูกจมูก
อ่ะ
นี่
นี่
ติ่งมันหน่อยไหน
อ่ะ
ไอ้ป้าชิม
ป้ากินดูป้า
QC QC
เป็นไง
ใช่ไงเฮีย
ได้เอาได้
เอาอีกลูก
ป้าได้
สาม
เอาได้
เอามาอ่ะ
เดี๋ยว
นั่น
ชิมก่อนบีไม่
ได้ทุเรียนแล้วสตาร์ทเครื่องหน่อย
นั่นอยู่แล้ว
สวัสดีครับเฮีย เอาเนี้ยแบบไหนครับ ได้เลย
ได้ไหม
ได้
เอาอีกนะ
เดี๋ยวซื้อทุเรียนเฮียรักไปใส่ไอติมกินดีกว่า
อ๋อ
<laughs> ตักไอติมใส่ ร้อนๆแบบนี้ต้องสยบด้วยไอติม
ยิ้มนะผู้ช่วย
สวยไหมป้า สวยนะครับ
นี่เนื้อกรอบนอกนุ่มในใช่ไหม พิมพ์นิยม
ใช่ ไม่แข็งมากไม่นิ่มมาก
คุณแม่กินไม่ได้เยอะเลยต้องให้แกเลือกแบบกินแล้ว
นี่เป็นน้ำตาลจะอยากกินไม่ใช่
ค่อยๆกินไปเลย
คือให้อยากให้กินแบบที่ตัวเองชอบอ่ะไม่ใช่กินแล้วแบบ
ใช่ใช่
เขาเป็นน้ำเป็นเบาอะไรเขาเรียกอะไรเป็นโรคอะไรนะ
ความดัน
เออแต่อยากกินอ่ะ
ต้องตัดแบบที่ดีที่สุดไป
กินไม่ต้องกินไม่ต้องกินเยอะไหม
เป็นโรคอะไรนะ
เราเลยบอกว่าต้องให้เลือก
จำลงไม่ได้ด้วย
เลือกให้ถูกใจจริงๆ
จำโรคไม่ได้ ป้า
เออได้
บูบุก
มีกระป๋องนะอันนั้นเต็มยัง
มาครับดูกับจัดมาตั้งแต่
แต่ไม่ยังไม่เต็มนะ
สวย
116 สาขาปตทนี้ครับผม
สวยป้าสวย
เออได้ไม่รู้อ่ะเออเอา
โอ้เอาเลยป้า
กล่องก็ได้ค่ะอีกกล่องนึงมาก็ได้
มาอัปเดต
ล้น
ยังไม่เต็มใช่ไหม
33
ลูกแรกหมดไปแล้วลูกแรกนะ
เอากล่องละลูกอ่ะป้า
เออได้
ของละลูกพอ
33
เดี๋ยวเอาอีกลูกก็ได้
ลูกที่3ต้องมาแล้วครับแบบนี้เนื้อแบบนี้
แล้วเอาลูกธรรมดาแบบลองดูดิจะดูว่าใหญ่อร่อยได้
ได้ป้าได้
โอ้โห
ต้องแล้ว
ส่วนเดียวกันไม่มีผสม
ครับ
อ๋อ
ต้นเดียวกัน
เนื้อไหนเนื้อนั้นเลยนะ
ใช่
มาเหมือนกันแน่นอน
มา
ครับดันมาเลยครับ
โทษนะ
ดันมาเลยดันมาเลย
ดึงไปข้างนอกก่อนเลย
เก็บไป
นี่
กรอบนอกนุ่มในเลย
วันนี้แดดมื้อนี้แดดแรงครั้งที่เรียนนะ ปกติ
ละอองความร้อนขึ้นเลย
ได้
โอ้โหดูครับ นี่ภูนี้ป้อมๆแบบนี้นี่ไม่ต้องห่วงเลย
นะเธอว่าจะเอาไปรถนิดนึงดีนะไปลองดูนะ
แล้วแต่มา
เอาลูกเล็กอ่ะไปลองดู
พอดี
มันสุกก็ไม่แย่นะแต่มาก็เดี๋ยวไม่ชอบเลย
ไม่เอาแบบเนี้ย
แบบนี้กำลังดีไม่ติดมือ
อืม
ทำไมป้าเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่หยิบแล้วครับ
จริงจริง
<laughs> มากินเลย
ป้าเอา3 ลูกใช่ไหม
เออ
2แล้วใช่ไหมครับ
เออสองแล้ว
ปุ๊บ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 
วันนี้เอามาห่ำๆไม่ต้องเมื่อวานมันสุกเยอะ
อ๋อเมื่อวานนี่เอากรอบนอกนุ่มในมามันสุกเยอะ
วันนี้เอาห่ำๆพอดีเลย
วันนี้เอาหามมันก็จะพอดีเลย
อากาศมันร้อนไง
เป๊ะ
เนาะ
ลูกนี้อร่อยกว่าลูกนู้น
อ๋อตรงนี้อร่อยกว่าด้วย
ที่3อร่อยกว่านี้อีกป่ะ
ลูกนี้หวานกว่า
ติ่งจะลง
เออลูกนี้หอมมัน
หอมมันสุกนิ่มหน่อยหอมมัน
เอออันนู้น
2.5 โลครับ
เอาแบบนี้อีกลูกหนึ่ง
วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ220 บาทนะครับทุเรียนหมอนทองระยอง แรก
นี่เฮียเอ็ม
สุดท้าย
เอาเธอไม่ผ่า